ฟ้าดลบันดาลให้เรามาพบ เวทมนต์ฉันใดจึงได้มาเจอ หรือโชคชะตาได้ขีดเอาไว้ ให้มาหัวใจรักมันเพียงเธอ อาจเป็นเธอ อาจเป็นเธอหรือเปล่าเธอคนนั้น ที่ทั้งชีวิตเคยเฝ้ารออาจเป็นฝัน อาจเป็นเพียงภาพเบลอแล้วความฝัน ก็พลันสะท้อนเป็นเรื่องจริงข้ามผ่านเส้นทางจากฝัน จนฉัน ได้มาพบเธอสายลม พัดพาความหวัง มาสู่ฉัน ในวันนี้สุดฟ้าจะไกลสักเท่าไรก็ได้มาพบกันสุดท้ายต้องแลกด้วยอะไรฉันยอมทุกอย่างจะทำเพื่อเธอตลอดไปจนสุดลมหายใจแค่มีเธออยู่กับฉันแค่นั้น เธอกับฉัน แตกต่างกันเท่าไรใจของฉัน ก็ยังคงพร้อมจะก้าวไปเรื่องวันนั้น เปลี่ยนชีวิตฉันใหม่ภาพความฝัน และลายเลือนหายเป็นเรื่องจริงข้ามผ่านเส้นทางจากฝัน จนฉัน ได้มาพบเธอสายลม พัดพาความหวัง มาสู่ฉัน ในวันนี้สุดฟ้าจะไกลสักเท่าไรก็ได้มาพบกันสุดท้ายต้องแลกด้วยอะไรฉันยอมทุกอย่างจะทำเพื่อเธอตลอดไปจนสุดลมหายใจแค่มีเธออยู่กับฉันก็ไม่ต้องการใครอีกแล้ว คงไม่ต้องการใครอีกแล้ว พัดพา ให้เธอ พบ กับเธอ พา ดาดา พบ ให้เธอพบ กับเธอ พา ดาดา ชาตินี้ชาติใด สาบานไม่รักรัก
เก่งมากเลย
แม้ชีพละลายไม่อาจเปลี่ยนไป มอบดวงหัวใจรักมันเพียงเธอ อาจเป็นเธอ
ค่ะสวยงามมากค่ะ เก่งมากเลย สวย
อาจเป็นเธอหรือเปล่าราวกับฝัน
เก่งเก่งจั
ที่พลันสะท้อนเป็นเรื่องจริง
ง เก่ง
คล้ายดังความฝันคืนวันนั้นช่างเหลือเชื่อ ถักทอเยื่อใยอิ่มไอรักอันชื่นชวน
ก็ใช่ไงเก่งมากเลย
กามเท พเล่นกล บันดาลดล ให้หวนคืนคู่ควรรักมันฉันและเธอ เหมือนต้องมนต์คลังภวังค์รักอันล้นสวง ติดตามทวงห่วงห่วงในหัวใจนะเอ ต้องเหินหายห่างไกลให้เดียวดายเสมอคร่ำครวญละเมอ
ฝึกฝนนะคะฝึกฝนเก่งมากค่ะ
รำพั กี่ครา เธอคือผู้ใด เธอเป็นของใคร อยู่ที่ไหนข้ามภพมาไกลโอ้ใจปรารถนา ด้วยใจรักมัน อธิษฐานข้ามกาลเวลาให้ความรักทลายม่านฟ้าข้ามมาพบกัน
ทบทวนทบทวน ใช่ ใช่ค่ะ ฟื้นความจำ ความจำได้ ตอนแรกก็หลงหลงลืมลืมที่เคยทำได้นะ ตอนนี้ทำใหม่อีกรอบนึงก็ทำสวยขึ้นเห็นไหม
ฟ้าดลบันดาลให้เรามาพบ
ใช่ค่ะ
เวทมนต์ฉันใดถึงได้มาเจอ หรือโชคชะตาได้ขีดเอาไว้ ให้มอบหัวใจรักมันเพียงเธอ อาจเป็นเธอ อาจเป็นเธอหรือเปล่าเธอคนนั้น
ว้าวสวยมากเลยค่ะ
ที่ทั้งชีวิตเคยเฝ้ารออาจเป็นฝัน
เออ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
อาจเป็นเพียงภาพเบลอแล้วความฝัน
โชว์หน่อย เย้ สวยงาม
ก็พลันสะท้อนเป็นเรื่องจริงข้ามผ่าน
อู้กีบสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลย
เส้นทางจากฝัน จนฉันได้มาพบเธอสายลม พัดพาความหวัง มาสู่ฉัน ในวันนี้สุดฟ้าจะไกลสักเท่าไรก็ได้มาพบกันสุดท้ายต้องแลกด้วยอะไรฉันยอมทุกอย่างจะทำเพื่อเธอตลอดไปจนสุดลมหายใจแค่มีเธออยู่กับฉันแค่นั้น เธอกับฉัน แตกต่างกันเท่าไรใจของฉัน ก็ยังคงพร้อมจะก้าวไปเรื่องวันนั้น เปลี่ยนชีวิตฉันใหม่ภาพความฝัน ละลายเลือนหายเป็นเรื่องจริงข้ามผ่านเส้นทางจากฝัน จนฉัน ได้มาพบเธอสายลม พัดพาความหวัง มาสู่ฉัน ในวันนี้สุดฟ้าจะไกลสักเท่าไรก็ได้มาพบกันสุดท้ายต้องแลกด้วยอะไรฉันยอมทุกอย่างจะทำเพื่อเธอตลอดไปจนสุดลมหายใจแค่มีเธออยู่กับฉันก็ไม่ต้องการใครอีกแล้ว คงไม่ต้องการใครอีกแล้ว พัดพาให้เธอานกับเธอ พา ดาดา พาให้เธอ พากับเธอ พา ดาดา ชาตินี้ชาติใดให้เธอเท่านั้น สาบานนิรันดร์รักมันชั่วคราว แม้ชีพละลายไม่อาจเปลี่ยนผัน มอบดวงฤทัยรักมันเพียงเธอ อาจเป็นเธอ อาจเป็นเธอหรือเปล่าราวกับฝัน ที่พลันสะท้อนเป็นเรื่องจริง
ใส่ได้เดี๋ยวใส่ได้ ใส่ได้ดิ ใส่ได้ดิ
อ๋อ อ่ะช่วยช่วยอ่ะรู้ว่าต้องกดทางนี้อ่ะช่วย อ่า จะ
ใส่ไม่ลงอ่ะคะคุณยาย
ถ้า ก็ก็ก็
ยายก็บอกไม่ถูกมันไม่ลงทำไม
อ๋อ คืออย่างนี้ถ้าไม่ลงก็แสดงว่ามันใส่ผิดด้านแล้วก็ต้องพลิกอีกด้าน
นั่นเรา ใช้พริกเลยอ่ะ
นั้นนั่นก็นั่นเลย
หนึ่ง ใช่ค่ะ อันนี้นี่นี่นี่
อ่ายายลงแล้วลูก
ยังยังค่ะยังยัง
ได้ลงเลยที่ลงเลยที่ทำได้ไหม
โอเคก็ไม่ได้
ได้ลงกดลงไปเลยกดลงไปกดลงไปได้ไหม
กดไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ต้องพยายามแล้วเพราะว่าเราต้องพลิกอีกด้านหนึ่งเพราะว่ามันไม่ใช่
ได้ไหม ได้ไหม
พลิกอีกด้านหนึ่งใช
มาอย่างนี้เอ้
่ค่ะกดเลยค่ะ
ยทำไม่เป็นเนี่ย
กดก่อนกดก่อน
โอเค
เนี่ยค่ะ นะก็คืออ่ะลองดูซิหมุนยังเอ่ย
เดินละมาเดินละมา
หมุนยังคะ
จะเดินแล้วลูกเดินแล้ว
เดินไหมเดินไหม
เก่งมากคราวนี้เราจะรู้ว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่
อ๋อเดินแล้ว แล้วลงในนาฬิกาที่แต่ไรเนี่ย
สิบโมงเจ็ดนาที
มันได้นาฬิกาลงไหม
อ่ะ มันคงจะมองไม่เห็นป่ะเห็นนะสิบโมงเจ็ดนาทีโอเค หมุนเข็มเลยค่ะหมุนเข็ม
ไม่เห็นใช่ไหมอันนี้เรียกอะไรยาย
ใหญ่ด้วยเนาะ ยาย
สามบอกว่าได้
ได้
เก่งจังเลยอ่ะ
โอเค
ได้อาหารได้อาหารนั่งเลยค่ะต่อเนื่องไปอีกว่าอะไร ตบ สลับก็คือตบอก นะอกตบมือไอ้ใช่ตบตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือไหล่ไปตบมือตบมือ เอาทั้งเพลงนะคะ เอาใหม่ช้าช้าช้าเดี๋ยวเราตบเพลงตบเพลงเลยนะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ตบอกตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไป ตบมือตบอกตบอกตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ เรียนรู้ไปไม่มีอะไรยากคือตอน แล้วหันมาหัวเราะกันแล้วหันมาหัวเราะกัน เก่งมาก เอาใหม่ ตะโกนห้า ศูนย์สองห้า จิ้มจิ้มไหล่ซ้ายจิ้มไหล่ขวาแล้วหันมาหัวเราะกันแล้วหันมาหัวเราะกัน เอ๊ะ สุดยอดมากเลย